ถอเอ ทอเอเท ชอเอช ซอโซ่เหรอซอเอเซ ขอเอเข ปอเอปอลอเอเป กอเอเก ลอเอเลเกเล
อืม Good job.
ฮอเอ ฮออาฮา เฮฮา ขออาขากออากาไม่ดิไม่ขอ ขาเก วอเอเว ลอ ลออาลา เวลา กออาต่อไป พอ อะพอแพพอแอแพ ปอแอบอแอแบ คอแอแคงอแอแง จอแอแจ กออากาฟอแอแฟกาแฟ มอแอแมไม้เอกแม่ พออาพา พอแอแพไม้ไม้โทแพ้ มอแอวอแมวกอ แอวอแก้ว ไม้โทแก้ว บอ บอโอโบคอโอโค ทอโอ ถอโอโถ สอโอ ฟอโอโฟ สอโอโซ ซอโอโซ ไม้เอกโซ่ ลอโอโล ไม้เอกโล ตอแองอแตงมอโอโมแตงโม
อืม
ลออูกอลูก
มีลมโอโอลมลมไอ้นี่ด้วยนะ
ตอโองอโปง ลูกโป่งเอ้ยลืมไม้เอก ตอโองอโปงไม้เอกโป่ง มอ
แม่ทำหมูฮอต
อามาไม้โทมา ยอโอกอโยกม้าโยกขออาขออาวอขาวไม่โทข้าว พอโอดอโบ พอโอดอโพดข้าวโพด หน้าต่อไป กอกอ ขออขอ
เนี่ย
คออ
ดอมไปโดนพี่เขามานี่มาแม่ใส่ให้
มา กางเกง กางเกงชุดนอน
งอ
กางเก
องอ
งไปเอามา
ไม่ใช่กางเก
จอ
ง
มันคืออะไร
จอ
เสื้อ
สอสอ
เอาเหรอคะ
ตอตอ
ขอโทษค่ะ
ใครเอามาให้
อ รอ อรอ หอ อม หอมอหมอ โอ อื หอมอ อหมอไม่โทหม้อ หน้าสุดท้าย กอ งอกอง
เอาตรงนี้แหละ
สอ งอสอง
นั่นพีซีไหม
นอ งนอนอน สอนอสอน
ตัวเองไม่ทายาเดี๋ยวแม่ทาให้เดี๋ยว
อมตอม
อันนี้เหรอ
ค่ะ
ไม่มันแสบ
หอ อม
เจ็บดอก
หอม
ไม่มันแสบ
ลออยอ
ใครทายา
ลอย
แสบเลยแสบแสบ
หอ อ
ป้าจะทายา
อหอย
ป้าจะทายา
ดอ กอ
หนูจะหาย
ตอนไหนจะร้อง
ดออกอดอ
แก่ไม่ดีคนที่ร้องไห้
อ อกอ จบแล้วบ๊ายบายนะ คุณยายสิทธิ์เดี๋ยวขอไปดูทีวีได้ไหม